เผาถ่านมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือเท่ากับพนักงานประจำมันเป็นไปได้ไหม วันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการเผาถ่านนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนไม้ไปเป็นถ่านนะฮะมันสามารถจะสร้างรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจริงเหรอนะครับ อาจจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นนะครับผมสามารถยืนยันกับทุกคนในตอนนี้ได้ทันทีเลยนะครับว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมันทำได้จริงครับในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ การเผาถ่านและได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมันอาศัย อะไรบ้างนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าคุณต้องใช้ไม้ถึงกี่ตันนะคุณต้องทำอย่างไรถึงมันจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเพราะถ่านเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็ขายอยู่แค่กิโลละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเองนะครับคุณต้องเผาเท่าไหร่ถึงมันจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมตอบได้เลยครับถ้าคุณขายถ่านอย่างเดียวคุณต้องเผาทั้งหมดหนึ่งตันครับหรือว่า หนึ่งพัน กิโลถึงคุณจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับหลายคนพอผมบอกว่าต้องเผาไม้หนึ่งตันนะถึงก็วิ่งหนีแล้วนะครับคงไม่อยากได้รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยใช่ไหมครับแต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเผาไม้หนึ่งตันถึงจะได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับเพราะว่าการเผาถ่านนั้นมีหลายช่องทางนะครับในการสร้างรายได้ส่วนรายได้มาจากช่องทางไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูทีละช่องทางกันเลยครับ รายได้จากการเผาถ่านนะครับหลักๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าการเผาถ่านเนี่ยสิ่งที่มันจะได้แน่นอนเลยก็คือถ่านครับ แต่นอกเหนือจากถ่านแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะที่จะเอามา สนับสนุนรายได้ของเรานะฮะในเมื่ออย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะฮะถ้าเกิดว่าคุณต้องเผาถ่านหนึ่งตันครับหรือว่า หนึ่งพัน กิโล ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับคุณจะไปเอาไม้มาจากป่าไหนถึงจะได้หนึ่งตันนะครับ แน่นอนที่สุดครับว่าปัจจุบันนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องขายถ่านอย่างเดียวถึงจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะการเผาถ่านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยครับมันเหมือนกับการกรีดยางพารา เกษตรกรชาวสวนยางเวลาเขาตัดยางพาราหรือว่ากรีดยางพาราเนี่ยครับ นอกจากเขาจะได้น้ำยางสดเอาไปขายแล้วเป็นรายได้หลักนะครับเขายังมีขี้ยางครับทุกคน ซึ่งขี้ยางเนี่ยมันคือกำไรของเกษตรกร เช่นเดียวกันกับการเผาถ่านครับทุกคน การเผาถ่านเนี่ยการที่เราได้ถ่านมาเนี่ยมันก็เป็น เงินก้อนหนึ่งที่เราสามารถที่จะแปลงจากไม้ไปเป็นถ่านแล้วเอาถ่านไปแปลงเป็นเงินได้ทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยคุณต้องใช้หนึ่งตันนะครับแล้วคุณไปเอาไม้มาจากไหนล่ะถูกต้องไหมครับดังนั้นนะครับวิธีที่ผมจะแนะนำก็คือให้คุณเก็บน้ำส้มควันไม้ครับนั่นคือรายได้ช่องทางที่สองครับ การที่เราทำเตาเผาถ่านแบบถังสองร้อยลิตรนะครับข้อดีของมันก็คือมันสามารถที่จะกลั่นน้ำส้มควันไม้ให้เราเอามาใช้ในการเกษตรได้ครับและไอ้น้ำส้มควันไม้เนี่ยครับคือรายได้เป็นจำนวนที่มหาศาลที่เราสามารถที่จะได้ในแต่ละครั้งสำหรับการเผาถ่านครับ นอกจากรายได้จากน้ำส้มควันไม้นะครับเรายังที่จะได้รายได้ในจากเปลือกไม้นะครับหรือว่าจากเศษถ่าน เกษตรกรเนี่ยเขานิยมที่จะเอาเปลือกไม้นะครับหรือว่าเศษถ่านที่มาจากการเผาถ่านเนี่ยครับเอาไปใช้ในการใส่ต้นไม้ของเขานะครับเพราะว่า มันเป็นประจุลบนะครับมันก็จะดึงธาตุอาหารหรือว่าดึงในส่วนของน้ำอะไรพวกนี้นะครับมาเก็บไว้ในตัวถ่านแล้วก็ทำให้ดินชุ่มชื่นนะครับอยู่ในต้นไม้มันช่วยแก้ปัญหาได้หลายอย่างเกษตรกรก็เอาเปลือกไม้ตรงนี้ไปใช้ได้อีกนะครับถ้ากับว่าการเผาถ่านหนึ่งครั้งเราจะไม่สูญเสียอะไรเลยครับหนึ่งคือไม้เนี่ยเราได้ไปเป็นถ่านสองก็คือน้ำส้มควันไม้ที่เอามาจากควันเนี่ยเราก็จะเอาไปขายเพื่อใช้ในการเกษตรและสามนั่นก็คือ ในส่วนของเปลือกไม้นะครับหรือว่าเศษถ่านเราก็เอาไปขายเกษตรกรได้อีกเกษตรกรก็เอาไปใส่ต้นไม้ได้อีกเพิ่มคาร์บอนลงไปในดินได้อีกถูกต้องไหมครับอันนี้คือสามช่องทางหลักๆในการเผาถ่านนะครับในการสร้างรายได้จากการเผาถ่าน เอาล่ะทีนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของแต่ละช่องทางว่ารายได้มันจะมากน้อยแค่ไหนกันเชียวถึงมันสามารถทำเงินได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หลังจากที่ผมบอกมาแล้วนะครับว่ารายได้มีทั้งหมดสามช่องทางหลักๆในการ สร้างรายได้จากการเผาถ่านในแต่ละครั้งนะครับทีนี้ผมอยากจะมาแจกแจงรายได้ให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดนะครับว่าไอ้สามช่องทางเนี่ยมันได้มายังไงนะครับและแต่ละช่องทางเนี่ยมันได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนครับว่าในการเผาถ่านในหนึ่งเดือนนะครับก็คือเราสามารถที่จะทำถ่านได้นะครับสิบครั้งนะครับหรือว่าทำสามารถที่จะเผาถ่านได้สิบครั้งในระยะเวลาหนึ่งเดือนครับเพราะว่าในหนึ่งการเผานะครับเราจะต้องใช้ระยะเวลาถึงสามวันนะครับแต่ว่าคุณไม่ต้องร้อนใจครับว่าเวลาคุณอาจจะต้องเสียไปกับการเผาถ่านทั้งสามวันจริงๆไม่ใช่ครับคุณอาจจะใช้เวลาแค่ประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงในการเผานะครับส่วนหลังจากนั้นก็เป็นขบวนการที่เตามันจะทำงานของมันไปเองนะครับเมื่อความร้อนได้ที่นะครับดังนั้นเนี่ยเวลามันอาจจะไม่ได้ใช้เต็มทั้งหมดสามวันนะครับอาจจะใช้แค่ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูช่องทางแรกกันก่อนนะครับนั่นคือรายได้จากการผลิตถ่านนะครับหรือว่าการได้รายได้จากการขายถ่านครับทุกคนครับในการขายถ่านนะครับเราสามารถจะขายถ่านได้ณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ไม้ด้วยนะครับโดยการเผาถ่านนะครับเราสามารถที่จะได้ถ่านต่อหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งเตาหนึ่งถังสองร้อยลิตรนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสาม กิโลกรัมครับ โดยผมมีเตาเผาถ่านถังสองลิตรนะครับทั้งหมดสองเตานะครับเท่ากับว่าหนึ่งการเผาของผมนะครับจะได้อยู่ที่สามสิบหกกิโลกรัมนะครับ ครับอาจจะได้มากกว่านี้หรืออาจจะได้น้อยกว่านี้ แต่ก็ไม่ต่างจากนี้มากแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกี้ผมขอตีเป็นกิโลละสิบห้าบาทนะครับเป็นสามสิบหกกิโลกรัมนะครับ คูณกับสิบห้าบาทนะครับต่อกิโลกรัมละสิบห้าบาทนะครับก็จะได้เท่ากับห้าร้อยสี่สิบบาท ต่อหนึ่งการเผา หนึ่งการเผาของผมเนี่ยเท่ากับว่ามีสองถังสองลิตรนะครับก็คือว่าได้ทั้งหมดสามสิบหกกิโลนะครับอันนี้คือรายได้จากถ่านครับ นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมีรายได้จากอย่างที่สองนั่นคือน้ำส้มควันไม้ครับทุกคน น้ำส้มควันไม้นะครับหนึ่งเตาเผาถ่านนะครับหรือว่าหนึ่งถังสองร้อยลิตรนะครับเราสามารถที่จะกลั่นน้ำส้มควันไม้ได้อย่างน้อยที่สุดนะครับนั่นคือห้าลิตรครับและสามารถกลั่นได้มากที่สุดไปถึงประมาณสิบห้าลิตรครับ ผมขอตีเฉลี่ยเลยนะครับว่าหนึ่งเตาเผาถ่านเนี่ยเรากลั่นสักหกลิตรพอนะครับผมมีสองเตาเท่ากับว่าหนึ่งการเผาผมจะได้ทั้งหมดสิบสองลิตรครับ สิบสองลิตรนี้โดยทั่วไปแล้วนะครับเขาขายกันอยู่ที่ลิตรละหนึ่งร้อยบาทครับก็รวมกันก็เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งครั้งในการเผานะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นครับอย่างที่สามนั่นคือเศษถ่านนะครับหรือว่าเป็นผมให้ดูก็แล้วกันครับเป็นเนี่ยฮะ เปลือกไม้อะไรพวกนี้ครับเป็นเปลือกไม้นะครับหรือว่าเป็นเป็น ถ่านอะไรพวกนี้ครับมันมีคาร์บอนอยู่อย่างที่ผมบอกนะครับก็เกษตรกรเขานิยมเอาไปใส่ในพืชผักของเขานะครับเพราะมันจะช่วย เก็บน้ำเอาไว้ที่ต้นพืชของเขาแล้วก็ดูดในพวกจำพวกของ สารอาหารต่างๆไนโตรเจนอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับผมขายอยู่ที่กิโลละสิบบาทนะครับซึ่งหนึ่งเตาเนี่ยผมอาจจะได้สักหนึ่งกิโลนะครับผมมีสองเตาก็ประมาณยี่สิบบาทต่อหนึ่งการเผานะครับ สรุปแล้วนะครับรายได้ต่อหนึ่งการเผาก็เอาห้าร้อยสี่สิบนะครับมาบวกกับยี่สิบนะครับในค่าเศษผงถ่านก็เป็นห้าร้อยหกสิบนะครับบวกกับอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็จะได้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทต่อหนึ่งการเผานะครับทุกคนผมเผาแบบนี้นะครับสามารถทำแบบนี้ได้ทั้งหมดสิบครั้งต่อหนึ่งเดือนครับก็จะได้เป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ครับเห็นไหมครับอันนี้คือรายได้ที่ผมเกิดขึ้นจากการเผาถ่านมาจากสามช่องทางนี้ครับ หลายคนถามอ้าว แล้วนี่ยังไม่รวมต้นทุนเลยแล้วต้นทุนมึงอ่ะเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวไปดูต้นทุนกันครับว่าเท่าไหร่นี่เรามาดูต้นทุนกันบ้างนะครับหลายคนบอกว่ามึงได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทเนี่ย มึงยังไม่หักต้นทุนเลยนะไหนค่าไม้ค่านู่นค่านี่ของมึงสารพัดอีกนะครับผมบอกว่าจริงครับนี่คือรายได้ที่ยังไม่หักต้นทุนครับแล้วผมจะลองมาหักต้นทุนให้ทุกคนดูครับต้นทุนของผมเนี่ยน้ำมันครับน้ำมันที่เอาไปใส่เลื่อยยนต์ในการตัดไม้แล้วก็น้ำมันที่ใส่รถสามล้อพ่วงข้างที่เอาไปทุบไม้นะครับแค่นี้เองครับ ไม้เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องซื้อครับเพราะว่าไม้เนี่ยผมได้มาจากสวนของผมนะครับโดยการตัดแต่งกิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ผลนะครับหรือแม้แต่กิ่งยางพาราอะไรพวกนี้ผมก็เอามาทำเป็นถ่านได้หมดนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับชาวบ้านเขาก็ใจดีครับระแวกบ้านผมเนี่ยก็คือเขาไม่มีคนเผาถ่านผมมีเผาอยู่คนเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะอ่าไหนช่วยไปตัดกิ่งไม้เขาหน่อยสินะกิ่งไม้มันรกบ้านเขาอยู่นะครับหรือแม้บางครั้งนะครับไม้ผลของเขานะครับไม่มีคนตัดกิ่งเขาก็ให้ผมไปตัดนะครับผมก็ไปตัดให้เขาฟรีๆเขาก็ให้ไม้ผมมาฟรีๆผมก็เอามาทำถ่านแบบนี้ครับ อันนี้คือต้นทุนค่าไม้ผมไม่มีนะครับผมไม่ต้องไปตัดป่านะครับทุกคนผมสามารถเอากิ่งไม้ผลหรือว่ากิ่งไม้ที่มีได้นะครับโดยไม่ได้ไปตัดป่ามานะครับไอการที่เราไปตัดป่าแบบนั้นนะครับมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเราไม่ควรทำนะครับอ่าทีนี้ ผมมีรายจ่ายนะครับก็คือเลื่อยยนต์ใช่ไหมครับ น้ำมันที่เอาไปใส่เลื่อยยนต์ถูกต้องไหมครับทีนี้มันเท่าไหร่กันนะครับตอนนี้น้ำมันปัจจุบันนะครับอยู่ที่ลิตรละยี่สิบห้าบาทนะครับ ผมใส่ รถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยยี่สิบห้าบาทหนึ่งลิตรนะครับแล้วก็ผมใส่เลื่อยยนต์ของผมหนึ่งลิตรเพียงพอแล้วครับต่อการเผาหนึ่งครั้งนะครับผมมีสองเตานะครับผมมีสองเตาก็เท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะครับเดือนหนึ่งเผาสิบครั้งต้นทุนผมก็เท่ากับ หนึ่งพัน บาทครับทุกคน หนึ่งพัน เอาไปลบหนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทผมเหลือเท่าไหร่ครับ ผมเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาท ทีนี้บางครั้งรถผมอาจจะรั่วนะครับหรือว่าบางครั้งรถผมอาจจะเสียเครื่องเลื่อยโซ่ยนต์ผมอาจจะพังนะครับอาจจะซ่อมบ้างเล็กน้อยผมตัวเฉลี่ยให้เลยครับก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้เป็นเงินสุทธิแล้วครับไม่ต้องเอาไปแบ่งกับใครใช้จ่ายเองที่บ้านครับ และนี่คือรายได้ที่มาจากการเผาถ่านครับทุกคนครับ หลายคนฟังแล้วอาจจะตื่นตาตื่นใจแล้วไปทำเลยนะครับช่วงแรกคุณอาจจะไม่ได้ราคานี้ก่อนนะครับเพราะคุณต้องไปฝึกเรียนรู้นะครับคุณต้องไปทดลองผิดทดลองถูกกว่าคุณจะได้ถ่านกว่าคุณจะหาตลาดเจอนะครับกว่าคุณจะหาไม้ได้นะครับ คุณก็ต้องไปคิดวิธีว่าคุณจะทำยังไงคุณจะปลูกป่าหรือคุณจะไปเอาไม้จากสวนใครนะครับแน่นอนครับผมไม่ส่งเสริมการไปตัดไม้ทำลายป่าแน่นอนครับดังนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนลองไปคิดในทรัพยากรของที่บ้านคุณที่คุณมีนะครับว่ามันสามารถทำได้อย่างที่ผมทำหรือเปล่านะครับ และถ้าหากคุณอยากจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมในการเผาถ่านผมยินดีที่จะให้คำปรึกษากับทุกคนเท่าที่ผมจะมีความรู้พอจะตอบทุกคนได้นะครับ ขอให้คุณได้ส่งข้อความมาผมครับที่เพจนะครับ Facebook นะครับดลเข้าสวนนะครับตามนี้เลยครับดลเข้าสวนนะครับและถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับหรือว่าส่งข้อความความคิดเห็นมาด้านล่างนี้นะครับทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับผมจะเอามาปรับปรุงนะครับ ผมใช้เวลาที่ผมว่างจากการเผาถ่านนะครับหรือว่าจากการทำสวนของผมนะครับมาอัดคลิปให้ เพื่อนๆฟังกันนะครับและผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปที่ผมทำนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมช่วยผมกดติดตามนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะเอามานำเสนอกับทุกท่านในทุกอาทิตย์ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งรับชมผมมาจนจบนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ